องค์ซึ่งว่ากันว่ามีกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยนะ เยอะแยะมากมายเหลือเกิน ถ้าเราจะสรุปให้สั้นที่สุด ก็คือปัจฉิมโอวาทนั่นแหละคือคำว่าจงอย่าประมาทคำคำนี้คือหัวใจของพระพุทธศาสนา
คำว่าประมาทในที่นี้พระอาจารย์กำลังหมายถึงอะไรครับ
ดำเนินชีวิตอย่างมีสติใครดำเนินชีวิตอย่างมีสติคนคนนั้นเป็นผู้ยึดกุมหัวใจพระพุทธศาสนาเอาไว้ทุกขณะจิต ฉะนั้นเห็นไหมว่า จงดำเนินชีวิตด้วยความประมาทไม่ใช่เรื่องยาก เพราะความหมายของคำว่าอย่าประมาทก็คือขอให้เรามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ ทุกเรื่องที่คิด ทุกกิจที่ทำทุกคำที่พูดถ้าเรามีสติเรากำลังทำตามปัจฉิมโอวาท
พูดถึงคำว่าปรินิพพานในพุทธประวัติเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าพระอรหันต์รูปนั้นรูปนี้เนี่ย นิพพาน คนปกติอย่างเราๆท่านๆเนี่ยครับสามารถที่จะนิพพานได้ไหมครับในชีวิตนี้เนี่ย
เจริญพรนิพพานมีสองความหมาย หนึ่งกิเลสนิพพาน ก็หมายความว่าเมื่อเราปฏิบัติธรรมตามหลักอริยมรรคมีองค์8ไปดับกิเลสได้อย่างสิ้นเชิงนะ นั่นแหละเราเรียกว่ากิเลสนิพพานก็คือการดับลงของกิเลส การสิ้นสุดลงของกิเลสการตายลงของกิเลส และสองขันธนิพพานการที่รูปร่างสังขารหมดสภาพ แล้วก็ตาย นิพพานในความหมายที่สองก็คือปรินิพพานนั่นเองฉะนั้นพระพุทธองค์นั้น ทรงค้นพบกิเลสนิพพานครั้งแรกที่ใต้ต้นโพ ในวันขึ้น15ค่ำเดือนวิสาขะ
ครับ
และครั้งนี้เป็นปรินิพพานหรือเป็นขันธนิพพานของพระองค์ก็คือร่างกายของพระองค์นั้นแตกดับเป็นนิพพานครั้งที่สองของพระองค์
ครับ
เราทุกคนสามารถหรือมีศักยภาพ ที่จะค้นพบภาวะนิพพานทั้งสองประการนี้นั่นก็คือถ้าเราปฏิบัติธรรมไปนะบรรลุธรรมตามลำดับขั้นเช่นเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์เราก็ได้พบภาวะกิเลสนิพพานในใจเราทุกคน ขณะเดียวกันเมื่อเราใช้ชีวิตไปจนกระทั่งร่างกายเสื่อมสภาพแล้วก็ตายนั่นแหละเราก็ กำลัง พบกับขันธนิพพานคือร่างกายแตกดับเหมือนกัน ฉะนั้นคำว่านิพพานนิพพานเป็นคำสามัญที่เขาใช้กันอยู่แล้วแต่ว่าพระองค์ทรงมานิยามความหมายใหม่เท่านั้นเอง เราทุกคนมีศักยภาพที่จะค้นพบกิเลสนิพพานเช่นเดียวกับพระพุทธองค์
ในบริเวณใกล้ๆนี้ ยังเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพุทธสรีระที่เรียกว่า มกุฏพันธเจดีย์ ห่างจากศาลาวโนทยาน 1 กิโลเมตรนะครับก็จะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการถวายพระเพลิงของพระบรมสรีระของพระพุทธองค์ซึ่งเกิดขึ้น 7 วันหลังจากวันเสด็จปรินิพพานหรือตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 ครับ และในวันนี้เราก็จะสามารถที่จะเห็นมกุฏพันธนะเจดีย์ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานสำหรับการระลึกถึงการถวายพระเพลิงของพระบรมสรีระของพระพุทธองค์ครับ
และในบริเวณเดียวกันยังมีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชที่ทางพุทธบริษัทชาวไทยร่วมใจกันสร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมพระเกียรติการครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี สถาปัตยกรรมภายในวัดวิจิตรบรรจงตามแบบศิลปะไทยมีความสวยงามเป็นอย่างมาก
ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชนะครับโดยวัดแห่งนี้จะอยู่ไม่ห่างไกลจากศาลาวนอุทยาน โดยถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2536 ครับ และพระเจดีย์ซึ่งอยู่ด้านหลังนี้นะครับก็ได้รับการออกแบบตามแบบซึ่งได้รับการพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนอกไปจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับยังได้ทรงพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระองค์และก็ยังมีพระเกศาในระหว่างที่พระองค์นั้นทรงผนวดอยู่และทั้งสองสิ่งนี้ครับถูกบรรจุเอาไว้ที่พระธาตุเฉลิมราชศรัทธาด้วยนะครับ
และท่านพระราชรัตนรังสีเจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชได้ให้ข้อคิดในการมาเยือนถิ่นแดนพุทธภูมิครั้งนี้ว่า
อินเดียนับถือพระพุทธศาสนาน้อย แต่อินเดียเชื่อถือพระพุทธศาสนามาก
ครับ
ชีวิตของคนมีพุทธศาสนานั้นนะไม่รุงรัง เข้าถึงความสุขได้แบบง่ายๆไหว้แค่เพียงอิฐหินปูนทราย ก็ถึงศาสดาของตนเองได้อย่างฉลุย นั้นเขาจะเกิดความเข้าใจ ยิ่งมาดูชาวอินเดีย มีความเป็นอยู่ อย่างไม่เพลียหัวอก บ้านหลังเล็กๆรอบข้างบ้านมีกองฟางนั่นคือทุ่งนาความสำเร็จในความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทางการเกษตรมีกองมูลโค นั่นหมายถึงปศุสัตว์ที่เลี้ยงไว้ข้างบ้านแล้วยังมีวัวนอนอยู่เหมือนรถเบนซ์เป็นสัตว์มงคลงั้นพอเรามาเห็นตรงนี้แล้วเราจะเกิดความเข้าใจและที่สำคัญที่เราจะต้องสร้างความเข้าใจก็คือว่าพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นบุคคลต้นแบบทั้งจิตวิญญาณของเราคนเราเกิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นคนที่เลื่อนลอย หาแบบหาต้นแบบต้นอย่างไม่ได้ บุคคลอย่างนั้นจะเจริญยาก งั้นเราจึงมีแบบในทางจิตใจเนี่ยไม่มีบุคคลใดจะเป็นแบบได้สนิทเท่ากับศาสดาของเรา
พระอาจารย์ครับในฐานะที่พระอาจารย์ได้ทรงอยู่ที่นี่มาได้อยู่ที่นี่มานานนะครับในฐานะของธรรมทูตเนี่ย เห็นบอกว่ามีโครงการโรงพยาบาลสำหรับ Body and Mind
โครงการ Clinic for Body and Mind เนี่ย เกิดขึ้นมาจาก ความ จำเป็นที่คนไทยเรามาแสวงบุญ แล้วก็เกิดการเจ็บป่วย ไม่มีใครจะช่วยได้ เพราะอินเดียเรื่องคลินิกก็ยังไม่มีเพียงพอ เกิดเป็นตายกัน หลายหลายครั้งคนไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อใกล้ถึงวัยปรินิพพานวัยสูงอายุค่อยมาก็เจ็บป่วยกันนี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือเรื่องที่ตรงนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยทรงอาพาธหนักกระทั่งเสียชีวิตเราน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเครื่องเตือนสติให้พุทธานุสติเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุนี้ทางคณะสงฆ์ไทยโดยความสนับสนุนของพุทธบริษัทชาวไทยจึงได้ร่วมกันจัดสร้างคลินิกขึ้นมาเรียกว่าคลินิกวัดไทยกุสินารา for Body and Mind for Body หมายความถึงว่า 1. ดูแลคนชาวอินเดีย ปีหนึ่ง12 เดือนเต็ม เก็บค่า มารักษา8 บาท รักษาหายทุกโรค 2. รักษา body ผู้ที่มาแสวงบุญไม่ว่าฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีเยอรมันฝรั่งมังค่าเดินทางมาเจ็บป่วยแล้วหาที่รักษาไม่ได้เราก็ต้องแสดงออกถึงน้ำใจในการคุ้มครองดูแล บุคคลที่มาไหว้พระพุทธเจ้าให้เขามีความอบอุ่นในส่วนไมหมายความถึงว่าด้านจิตใจจะมีห้องอยู่28ห้องแล้วมีห้องฮอลล์ใหญ่จะเป็นการจัดเรียงลำดับบริหารจิตของตนเอง โดยใช้วิธีการทำสมาธิฉะนั้น โรงพยาบาลแห่งนี้ จึงนำไปสู่ ต้นแบบของแนวความคิดที่เราจะรักษาโรค ต้องควบคู่ระหว่างกายกับใจ
พระอาจารย์ครับกุสินาราถือได้ว่าเป็นเมืองเล็กนะครับถ้าเทียบกับเมืองอย่างเช่นโกสัมพีอย่างราชคฤห์นะครับแต่ทำไมพระพุทธองค์ทรงได้ตัดสินพระทัยที่จะมาปรินิพพานที่เมืองนี้ล่ะครับ
คำถามนี้เนี่ยพระอานนท์ เคยกราบบังคมทูลถามพระพุทธองค์ตอนที่ตัดสินพระทัยจะมาปรินิพพานที่นี่พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า อานนท์อย่าไปคิดว่าเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะ คือพระอานนท์นี่ก็มองเหมือนคนทั่วๆไปคือมองเฉพาะในชาตินี้ มองเฉพาะใน เวลานี้เท่านั้นว่าเมืองกุสินาราก็แค่เมืองกิ่งแค่เมืองดอนและทำไมมหาบุรุษของโลกจึงเลือกปรินิพพานที่นี่พระพุทธองค์ทรงให้เหตุผลกับพระอานนท์ว่า อานนท์ถ้ามองด้วยสายตาของคนปัจจุบันเมืองนี้เล็กมากแต่ว่าเราตถาคตไม่ได้มองด้วยสายตาของคนในปัจจุบันเท่านั้น ย้อนจากนี้ไปเนี่ยหลายชาติภพ เมืองนี้เคยเป็นมหานครชื่อกุสาวดี เคยมีพระเจ้าจักรพรรดิซึ่งยิ่งใหญ่มาก ชื่อพระเจ้ามหาสุทัศนะ เมืองนี้เป็นเมืองที่สมบูรณ์ไปด้วยอำนาจสมบูรณ์ไปด้วยพ่อค้าวานิชเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับ ฉะนั้นการที่เราตถาคตเลือกกุสาวดี หรือในปัจจุบันนี้ก็คือกุสินารานั้นเป็นการเลือกที่ถูกต้องแล้วเรื่องนี้นี่สะท้อนหลักการอย่างหนึ่งซึ่งซ่อนอยู่นะคือคนทั่วไปในเวลามองอะไรมองเท่าที่ตาเห็น
ครับ
แต่พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้ที่มีทีฆทัศน์ คือทรงมองการไกล
ทีฆทัศน์นะครับพระอาจารย์ปกติคนเราได้ยินคำว่าวิสัยทัศน์
เจริญพรทีฆทัศน์ วิสัยทัศน์นี่เป็นคำที่แคบมาก
ครับ
คือเป็นการมองการไกลในเชิงธุรกิจแต่พระพุทธองค์นั้นเป็นการมองการไกลในลักษณะข้ามภพข้ามชาติได้
ครับ
จึงเป็นผู้ที่มีทีฆทัศน์ พระองค์ได้ชื่อว่าพระทีฆทัสสีแปลว่าผู้มีปกติเห็นการไกล ฉะนั้นพอพระองค์ทรงให้เหตุผลอย่างนี้ปุ๊บพระอานนท์ก็ยอมรับพอยอมรับปั๊บ นั่นเป็นเหตุผลข้อที่หนึ่งนั้นที่ทรงเลือกเมืองนี้เพราะอะไร เพราะว่ามีเหตุผลเบื้องหลังมากกว่านั้นแล้วสุดท้ายพระองค์ก็คำบทพระธรรมเทศนาว่าอานนท์ดูเอาสิ เมืองซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นประเทศมหาอำนาจเคยมีพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม แต่อานนท์บัดนี้นะกุสาวดีเป็นแค่นครเล็กๆเท่านั้นเองเธอดูเอาสิอานนท์นี่คือความไม่เที่ยงสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นมีอันแตกดับไปเป็นธรรมดาเห็นไหมคุณโยม
ครับ
นี่คือเป้าหมายที่สองนะ
ครับ
พระองค์พูดถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วสรุปลงในอนิจจัง
ครับ
เพื่อจะปลอบใจประชาชนพลเมืองให้เห็นว่านี่แหละท้ายที่สุดไม่มีใครหนีพ้นเงื้อมมือของอนิจจังได้
ครับ
และประการที่สามการที่ทรงเลือกเมืองนี้นะ ก็เพราะอะไรเพราะเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆการที่มาปรินิพพานในเมืองเล็กๆหลังพุทธปรินิพพานแล้วถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว เมืองใหญ่ๆทั้งหลายระดับประเทศมหาอำนาจจะกรีธาทัพเข้ามาที่นี่เพื่ออะไร แย่งพระบรมสารีริกธาตุต่างฝ่ายต่างก็จะอ้างว่าพระบรมสารีริกธาตุควรอยู่ในเมืองของตัวเองใช่ไหม
ครับ
เมืองใหญ่อย่างมคธอย่างนี้ โกศลอย่างนี้นะ โกสัมพีอย่างนี้ วัชชีอย่างนี้ เมืองเหล่านี้เป็นเมืองระดับมหาอำนาจ พอญาตราทัพมาถึงที่นี่ปั๊บ คุณโยมเชื่อไหม พระองค์มาปรินิพพานในกุสินารานครซึ่งเป็นเมืองเล็กๆเจ้าเมืองก็แค่เป็น เมืองขึ้นของประเทศอื่นอีกทีหนึ่งเนี่ย
ครับ
ไม่มีปัญญาที่จะรักษาพระบรมสารีริกธาตุได้
ครับ
จำเป็นจะต้องแบ่งให้เมืองเหล่านั้น
ครับ
และโดยวิธีนี้เป็นเหตุให้พระบรมสารีริกธาตุไม่กระจุกตัวอยู่ที่นี่นะ
ครับ
ถูกแบ่งกระจายไปอย่างน้อยถึง8นครยังเหลืออีก2เหตุผลที่เลือกเมืองนี้นะ
ครับ
เมื่อหลังพุทธปรินิพพานจะมีการแย่งพระบรมสารีริกธาตุตามพระองค์ทรงคาดการณ์ทุกอย่างแต่กระบวนการแย่งพระบรมสารีริกธาตุจะไม่นำไปสู่สงครามแต่ก็เฉียดๆนะ
ครับ
จะมีคนคนหนึ่งซึ่งเป็นราษฎรอาวุโสของเมืองนี้ และมีชื่อมีเสียงที่บรรดาราชามหากษัตริย์ทั้งหมดยอมรับ
ครับ
คนคนนี้ชื่อโทนพราหมณ์หรือเป็นราชครูของกษัตริย์ทั้งหลายโทนพราหมณ์ซึ่งเป็นราษฎรอาวุโสขึ้นอยู่บนกำแพงเลยนะประกาศว่าก่อนไหนเราบอกว่าเราเป็นศิษย์ตถาคตพระตถาคตเจ้านั้นทรงเป็นขันติวาที คือผู้ที่สอนให้เรามีความอดทนอดกลั้นทรงเป็นสันติวาทีเป็นผู้ที่สอนให้เรานี้ใช้ความสงบ แล้วท่านทั้งหลายดูสิเนี่ยท่านกำลังทำอะไร ท่านกำลังทำสงครามแย่งพระบรมสารีริกธาตุของพระบรมครูผู้สอนเรื่องสันติภาพมิใช่หรือเท่านั้นเอง ทัพทั้งหมดลดธงลงทันทีนะ
ครับ
ยอมรับว่าเอ้าถ้าเช่นนั้นก็ขอเชิญพ่อพราหมณ์เป็นประธานในการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุก็แล้วกัน
ครับ
พราหมณ์เลยรับหน้าที่เป็นคนกลางในการสร้างความสมานฉันท์
ครับเหมือนกับว่าพระพุทธองค์ท่านได้ทรงเล็งเห็นและท่านได้วิเคราะห์สิ่งต่างๆเอาไว้แล้วว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรและควรจะคลี่คลายไปในทิศทางไหน
เจริญพรทรงมองการไกลเห็นทุกเงื่อนทุกปมซึ่งจะเกิดขึ้นหลังพุทธปรินิพพานและประการสุดท้ายที่เลือกเมืองนี้นะคุณโยมนะ
ครับ
ก็คือ ในคืนปรินิพพานนั่นเองจะมีคนคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ และคนคนนั้นก็ชื่อสุภัททปริพาชกปรากฏว่าในคืนวันนั้นคือวันเพ็ญเดือน6ก่อนปรินิพพานไม่ถึงชั่วโมงปริพาชกจาริกรอนแรมมาเฝ้าพระองค์จริงๆสนทนาธรรมกับพระองค์สักแป๊บหนึ่งกลับออกไปปฏิบัติธรรมแล้วก็บวช คืนนั้นก่อนจะปรินิพพานนะคนคนนี้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นปัจฉิมสาวกคนสุดท้ายของพระพุทธเจ้าจริงๆพูดได้เลยว่าแม้กระทั่งนาทีสุดท้ายก่อนจะปรินิพพานนะก็ยังทรงงานเหตุที่เสด็จมาที่นี่นะกล่าวอย่างสั้นที่สุดมีเรื่องเดียวทรงคำนึงถึงประโยชน์ที่ผู้อื่นจะได้รับเสมอไป
ครับ
นี่คือหัวใจของพระบรมครูที่มีพระกรุณาอันไม่สิ้นสุด
ทุกก้าวย่างของพระพุทธองค์เนี่ยพระพุทธองค์จะทรงมีการคิดพินิจพิเคราะห์เอาไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้ในส่วนของปัจฉิมเทศนาเนี่ยครับ พระพุทธองค์ท่านได้ทรงแสดงอะไรเป็นพิเศษครับเพื่อที่จะเป็นการ ย้ำให้มั่นใจว่า พระพุทธศาสนาของพระองค์จะยืนยาวในระยะยาวได้ครับ
ระหว่างที่มาประทับบนพระแท่นปรินิพพาน มีประชาชน มีพระสงฆ์สาวกพร้อมกันทุกบริษัทเลยนะบริษัทสี่เนี่ยมาเฝ้ากันเป็นเรือนแสน ในระหว่างนั้นพระองค์ทรงสั่งเสียอะไรหลายอย่าง เรื่องแรกพระองค์ทรงตรัสกับคณะสงฆ์ว่าการที่เราตถาคตตัดสินใจปรินิพพาน นั่นเป็นเพราะเราพิจารณาแล้วว่าธรรมวินัยคือศาสนาของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบในทุกๆมิติเพราะ สาวกของพระองค์พุทธบริษัทของพระองค์สามารถทำหน้าที่5ประการได้ครบถ้วน นั่นคือ1ศึกษา 2ปฏิบัติ3สัมผัสผล4เผยแผ่5แก้ไข ทรงพิจารณาแล้วว่าบัดนี้พันธกิจ5ประการของชาวพุทธ ชาวพุทธทั้งหลายทำได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นพระองค์จะจากไปนะไปด้วยความสบายใจถึงกับรับสั่งว่าธรรมวินัยที่เราสอนนะไม่มีอะไรที่จะต้องเติมเข้ามา หรือไม่มีอะไรที่จะต้องถอนออกไป
ครับ
ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไปเมื่อทุกอย่างบริบูรณ์ที่สุดงานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วและเรื่องที่สองเธออาจจะคิดว่าเมื่อเราตถาคตล่วงไปแล้วนี่นะศาสนามีศาสดาที่ล่วงลับดับขันไปแล้วก็จะพากันไม่สบายใจ โปรดอย่าได้คิดอย่างนั้น ถึงแม้เราตถาคตจะล่วงไป แต่ธรรมะที่เราได้แสดงและวินัยที่เราได้บัญญัติธรรมและวินัยนี้แหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายต่อไป เห็นไหม
ครับ
นี่เป็นการ แก้ปัญหาในเรื่องว่าใครจะเป็นผู้สืบทอดนะ
ครับพระอาจารย์
ยกให้ธรรมและวินัยเป็นศาสดาแทนของชาวพุทธเรื่องที่3ทรงรับสั่งว่าสงฆ์ทั้งหลายหวังความมั่นคงของพระศาสนาหรือพระธรรมวินัย ก็ควรจะช่วยกันสังคายนาพระธรรมวินัยเอาไว้เถิด
ครับ
นี่เท่ากับว่าทรงชี้ช่องให้ว่าถ้าการพระศาสนาในอนาคตยุ่งเหยิง ให้พากันทำสังคายนาพระธรรมวินัยได้เลยนะ
ครับ
แล้วก็ประการที่4อันนี้ก็สำคัญทรงรับสั่งว่าสืบไปในเบื้องหน้า หากสงฆ์ทั้งปวงเห็นว่าวินัยที่เราบัญญัติเอาไว้เนี่ยมันไม่ขึ้นกับกาละและเทศะนะเพราะว่าโลกเปลี่ยนไปทุกขณะ สงฆ์ปรารถนาจะถอนสิกขาบทบางข้อก็สามารถทำได้
ครับ
ตรงนี้แสดงความใจกว้างของพระองค์นะคุณโยมนะ
ครับพระอาจารย์
เพราะอะไรตอนนี้พระองค์ทรงบัญญัติวินัยนะบัญญัติในประเทศอินเดียซึ่งบริบทเป็นอย่างหนึ่งต่อไปคงจะทรงมองเห็นว่าศาสนาจะแผ่ไปทั่วโลกแล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่ทรงฝากไว้ก่อนจะปรินิพพานทรงหันไปถามคณะสงฆ์ว่ามีใครจะถามอะไรอีกไหม ปรากฏว่าไม่มีสงฆ์ทั้งปวงนิ่ง ก็มีพุทธดำรัสว่าในที่ประชุมนี้เหตุที่ไม่มีใครถามอะไรเพราะ สงฆ์ชั้นต่ำที่สุดก็เป็นถึงพระโสดาบันบุคคล สะท้อนให้เห็นว่าคนของพระองค์นั้นเป็นคนคุณภาพทั้งหมดเลย
ครับ
เมื่อทรงดำรัสอย่างนี้ด้วยความพอพระทัยแล้วก็ตรัสปัจฉิมวาจาว่าภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด พอตรัสปัจฉิมวาจาอย่างนี้เสร็จปั๊บ ทรงเข้าสู่สมาธิขั้นลึกในที่สุดก็ดับขันธปรินิพพานสนิท
ครับ
เรียกว่าเผยแผ่ก็ราบรื่น ทำงานก็เรียบร้อย นิพพานก็ไปอย่างรื่นรมที่สุด
พูดถึงความพระทัยกว้างของพระพุทธองค์แล้วเนี่ยนะครับก็อดนึกถึงกาลามสูตรไม่ได้นะครับในลักษณะที่ว่าพระพุทธองค์ทรงมองว่า คนเราไม่ควรที่จะเชื่ออะไรง่ายๆแม้กระทั่งพระธรรมของพระองค์เอง
พระสูตรนี้เนี่ยเป็นที่ยกย่องมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ปัญญาชน ชาวตะวันตก เมื่อศึกษากาลามสูตรปุ๊บเขาจะบอกเลยว่า พระพุทธองค์นี้ใจกว้างที่สุดมีความเป็นประชาธิปไตยในทางปัญญามากที่สุดทำให้พุทธศาสนาเนี่ยมีลักษณะ ไม่มีการผูกขาดทางปัญญาใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อใครจะวิพากษ์วิจารณ์ใครจะตั้งป้อมตรวจสอบหรือถกแถลงแม้กระทั่งกับตัวพระพุทธองค์เองฉะนั้นกาลามสูตรเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสุดท้ายที่พระองค์มีรับสั่งว่า อย่าปลงใจเชื่อแม้กระทั่งคนคนนั้น อ้างตัวว่าเป็นครูของเธอแต่ เมื่อเธอได้สอบสวนทวนความระบบคำสอนทั้งหมดและนำมาประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเองจนเห็นแจ้งชัดด้วยปัญญาว่าสิ่งที่ฉันทำนี้นะเป็นสิ่งที่ดีเลือกคั้นกลั่นกรองเอาสิ่งที่ดีที่สุดไว้ทิ้งสิ่งที่เลวๆไปเห็นดีเห็นชั่วประจักษ์ด้วยปัญญาตัวเองเมื่อไหร่ว่าธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด จึงควรรับเอาไปประพฤติปฏิบัติถ้าทดลองพิสูจน์ทุกแง่ทุกมุมแล้วเห็นว่าไม่ดี จะไม่นับถือ ก็สามารถทำได้ นี่เรียกว่าทรงเปิดกว้างที่สุดทรงให้เสรีภาพทางปัญญาสูงที่สุด
เหมือนกับพระพุทธองค์ต้องการที่จะป้องกันในเรื่องของความงมงายอันเกิดจากพุทธศาสนาด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์
เจริญพรพูดง่ายว่าป้องกันการยึดติดถือมั่นเป้าหมายของกาลามสูตรไม่ใช่แค่ให้เสรีภาพทางปัญญา เป้าหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นพระองค์ทรงต้องการให้ชาวพุทธทุกคนนะ นำเอาคำสอนของพระองค์ไปประพฤติปฏิบัติ
ไม่ใช่แค่เรียนรู้เท่านั้นนะครับ
เจริญพรทรงกันเอาไว้ว่าอย่าศึกษาคำสอนของฉัน ในฐานะเป็นแค่ทฤษฎีความรู้ในฐานะเป็นแค่ตรรกศาสตร์แขนงหนึ่งแต่คุณควรจะศึกษาศาสนาของฉันหรือพุทธศาสนา ในฐานะที่เป็นเครื่องมือในการดับทุกข์ พุทธศาสนามีไว้สำหรับปฏิบัติไม่ใช่มีไว้สำหรับ นักปรัชญา
อานิสงส์ซึ่งจะได้แก่ชาวพุทธในการที่เดินทางมายังสังเวชนียสถาน4คืออะไรบ้างครับพระอาจารย์
ต้องดูแต่ละจุดแต่ละจุดนะ จุดที่หนึ่งสถานที่ประสูติ สถานที่ประสูตินั้น เราควรจะน้อมมาเตือนตัวเองว่า เมื่อเราเกิดมาแล้วเราต้องดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมาย เพราะว่าเมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติปั๊บทรงตั้งปณิธานนะว่าเราเกิดมาเพื่อเป็นยอดคนของโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่มี พอทรงตั้งเป้าหมายอย่างนี้ปั๊บ วันเวลาที่เหลือจากนั้นทรงมุ่งไปสู่ความเป็นยอดคนของโลกแล้วทรงทำได้สำเร็จจริงๆเห็นไหมว่าชีวิตที่ดีต้องเป็นชีวิตที่มีเป้าหมาย ชีวิตที่มีการวางแผนฉะนั้นถ้าเราบอกตัวเองว่าเราเป็นชาวพุทธทุกครั้งที่มาเยือนสถานที่ประสูติต้องบอกตัวเองว่าเอาละจากนี้เป็นต้นไปนะฉันจะตั้งต้นชีวิตใหม่ ให้เป็นชีวิตที่ ดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดกับการได้เกิดมากับเขาชาติหนึ่งสถานที่ตรัสรู้เนี่ยเราควรจะน้อมมาเตือนตัวเองว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงอันใด เราก็มีศักยภาพที่จะบรรลุถึงความจริงอันนั้นด้วย ฉะนั้นในชาตินี้นะเราต้องตั้งเป้านะว่า ในฐานะที่คุณเป็นชาวพุทธ พระพุทธเจ้าทรงล่วงรู้ความจริงฉันใดฉันก็ต้องล่วงรู้ความจริงฉันนั้นเหมือนกัน
และส่วนตำบลแห่งการปฐมเทศนาล่ะครับ
เจริญพรในสถานที่ปฐมเทศนา สาระสำคัญของปฐมเทศนาคือทางสายกลาง ฉะนั้นให้บอกตัวเองว่าในการดำเนินชีวิต เราจะดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง ไม่ซ้ายเกินไปไม่ขวาเกินไปโดยยึดหลักทางสายกลางอยู่เสมอ ง่ายๆเลยสำหรับคำว่าทางสายกลางก็คือทำอะไรก็ตาม ด้วยความมีสติสัมปชัญญะ สติคือรู้สึกสัมปชัญญะคือรู้ชัด รู้สึกอยู่เสมอว่าคุณกำลังทำอะไร รู้ชัดอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่คุณทำมันจะนำไปสู่อะไร สถานที่สุดท้ายคือสถานที่ปรินิพพาน เราต้องบอกตัวเองนะว่า พระพุทธองค์นั้น ทรงค้นพบภาวะพระนิพพานในพระทัยของพระองค์ เราก็หนึ่งในชาวพุทธ พระองค์ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะ ฉะนั้นก่อนที่รูปร่างสังขารของเราเนี่ยจะค้นพบขันธนิพพานคือแตกดับลงไป เราทุกคนต้องเตือนตัวเองนะว่านิพพานเป็นภาวะที่เราทุกคนเข้าถึงได้ในชีวิตนี้ ถ้าตั้งเป้าอย่างนี้นะ คุณมาเยือนสังเวชนียสถานทั้ง4แห่งเนี่ย รับรองว่าจะได้ประโยชน์มากกว่าการมากราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็ถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆที่เมืองไทย แต่คุณจะกลับตัวเป็นคนใหม่ นี่แหละคือเป้าหมายที่พระองค์อยากให้เรามาเยือนสังเวชนียสถานเพราะอะไร อยากให้เรามาเรียนธรรมะจากสถานที่จริง แล้วเริ่มต้นปฏิวัติตนเองเป็นคนใหม่ถ้าคุณทำได้ พระองค์ก็คงจะทรงพอพระทัยเป็นที่สุด
และสำหรับคนที่อาจจะไม่มีโอกาสในการที่จะมาเยือนสังเวชนียสถาน4พระอาจารย์คิดว่าเราสามารถที่จะทำอะไรในการชดเชยได้ไหมครับ
สำหรับชาวพุทธทั่วโลกซึ่งกำลังดูรายการของเราอยู่ไม่มีโอกาสจะมาเยือนสังเวชนียสถาน4ถึงอินเดียนะ ง่ายที่สุดเลยนะคุณโยมนะ คุณสามารถตามรอยพระพุทธเจ้าได้ ด้วยการดำรงชีวิตอย่างมีธรรมะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาธรรมะไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันคุณกำลังตามรอยพระองค์อยู่แล้ว เพราะพระองค์เคยตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดอยากจะบูชาเราขอจงบูชาด้วยการปฏิบัติธรรมผู้ใดปฏิบัติธรรมผู้นั้นคือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเราที่สุดบางครั้งแต่สำทับลงไปด้วยนะว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นเรา
ครับ
เห็นไหมคุณอยากเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับคุณปฏิบัติธรรม ถ้าธรรมอยู่ในตัวคุณเมื่อไหร่พระพุทธเจ้าก็อยู่ในตัวคุณเมื่อนั้นเพราะอะไร พุทธภาวะนั่นแหละคือเนื้อหาสาระของความเป็นพระพุทธเจ้า
สาธุครับพระอาจารย์ครับแล้วก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้การเดินตามรอยพระพุทธองค์ในครั้งนี้เนี่ยทำให้พวกเราได้ความรู้มากมายและเป็นการเปิดโลกทัศน์แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าผู้ชมที่ดูทางบ้านนี้จะมีโอกาสได้เปิดใจแล้วก็รับพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นแก่นแท้ๆของพระพุทธองค์ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอนเอาไว้แล้วก็เริ่มต้นศึกษาพระธรรมตามแนวทางซึ่งอย่างหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพระอาจารย์ก็คือว่าธรรมะถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นมากว่า 2,500 ปีที่แล้วแต่เป็นสิ่งที่อยู่ร่วมกับคนสมัยปัจจุบันได้เป็นอย่างดีครับยังไงต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อีกครั้งนะครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับอย่างการที่เรามาเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นการแสวงบุญพระอาจารย์มองว่าในจุดนี้เนี่ยจุดที่เราจะบอกว่าเราได้บุญจากการที่มา เดินตามรอยพระพุทธเจ้าเนี่ยคืออะไรครับ
บุญเนี่ยในแง่หนึ่งก็คือได้ความสุขใจนะ ได้ความเบิกบานสำราญใจที่เรามาอยู่ที่นี่ สองเราได้ปัญญา ปัญญาเนี่ยคือที่สุดของบุญเลยนะ เพราะฉะนั้นที่บอกว่ามาแสวงบุญแสวงบุญกล่าวอย่างสั้นที่สุดคือได้ปัญญา
ครับ
และที่ที่เรามาแสวงบุญนี้เขาเรียกว่าสังเวชนียสถานสี่ แปลว่าสถานที่ที่ก่อให้เกิดความสะเทือนใจแล้วไม่ประมาท
ครับ
นี่แหละที่เรามาแสวงบุญก็คือมาดูที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมและปรินิพพานพอเกิดความสะเทือนใจแล้วเราก็เห็นความจริงของชีวิตอ๋อชีวิตเป็นอย่างนี้เนาะ พออุทานว่าชีวิตเป็นอย่างนี้เนาะเนี่ย เราก็รู้สึกว่าต้องรีบทำอะไรที่มีคุณค่าละ
ครับ
นี่ไงคือบุญที่เราจะได้จากการแสวงบุญ